เรื่องราวสุดหลอนประจำค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องราวของลุงพร สัปเหร่อเฒ่าแห่งวัดบ้านไร่ จังหวัดร้อยเอ็ด ลุงพร สัปเหร่อผู้คลุกคลีกับความตายมาทั้งชีวิต ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยเหี่ยว ตามกาลเวลา ดวงตาคู่ลึกที่ผ่านการมองเห็น ความตายมานับไม่ถ้วน กลับเต็มไปด้วยความเมตตาและเข้าใจชีวิต ลุงพรไม่ได้มองว่าการเป็นสัปเหร่อเป็นเพียงอาชีพ แต่คือหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ในการส่งดวงวิญญาณผู้ล่วงลับไปสู่ภพภูมิที่ดี วัดบ้านไร่เป็นวัดเก่าแก่ ตั้งอยู่ริมทุ่งนาอันกว้างใหญ่ บรรยากาศเงียบในยามกลางวัน แต่เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ความเงียบนั้นกลับกลายเป็นความวังเวง ที่น่าขนลุก กลิ่นดอกไม้ธูปเทียนผสมกับกลิ่นควันไฟ และกลิ่นอับชื้นของศาลาวัดโชยมาปะทะจมูก ลุงพร คุ้นเคยกับกลิ่นเหล่านี้ดี แต่แล้วเหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น เมื่อเขาต้องทำพิธีฌาปนกิจศพของนายเขียว ชายวัยกลางคนผู้มีนิสัยโหดร้าย และเป็นที่รังเกียจของชาวบ้านทุกคน พิธีฌาปนกิจของนายเขียวดำเนินไปอย่างเรียบง่าย ไม่มีผู้คนมาร่วมงานมากนัก ตามที่คาดไว้ ลุงพรจัดการทุกขั้นตอน ตามพิธีอย่างเคร่งครัด หลังจากไฟเริ่มไหม้ร่าง ของนายเขียวแล้ว ลุงพรก็กลับไปยังบ้านของเขาเพื่อพักผ่อน แต่แล้วเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืน ลุงพรก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา ด้วยเสียงแปลกๆ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงปกติที่เขาเคยได้ยินในวัด แต่มันคือเสียงครวญครางเบาๆ คล้ายเสียงคนกำลังเจ็บปวดทรมาน และเสียงนั้นดังมาจากเมรุเผาศพ ลุงพรพยายามบอกตัวเองว่าคงเป็นแค่เสียงลมหรือเสียงไม้ตามธรรมชาติ แต่เสียงครวญครางนั้นก็ยังคงดังต่อเนื่องไปอีกนาน ก่อนจะเงียบหายไปในที่สุด ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันที่น่าขนลุก และความหนาวเย็นที่ผิดปกติที่แผ่ซ่านเข้ามาในบ้านของเขา วันรุ่งขึ้น ลุงพรกลับมายังเมรุเผาศพ เพื่อทำพิธีเก็บกระดูก สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาต้องขมวดคิ้ว บนพื้นรอบๆเมรุมีรอยเท้าขนาดใหญ่ ปากดอยอยู่หลายรอย รอยเท้านั้นดูแปลกตา คล้ายรอยเท้าของคน แต่กลับมีลักษณะผิดรูป และที่น่าขนลุกคือ รอยเท้าเหล่านั้นมีคราบ สีดำคล้ำจางๆ คล้ายคราบเขม่าวดินหรือคราบบางอย่างที่แห้งกังติดอยู่ คืนต่อมาลุงพรยังคงได้ยินเสียงครวญครางจากเมรุอีกครั้ง คราวนี้ดังชัดเจนยิ่งกว่าเดิม เขาตัดสินใจที่จะไม่นอน เขานั่งสวดมนต์อยู่ในกุฏิเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้าย แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครบางคนกำลังลากวัตถุหนักๆไปตามพื้นคอนกรีตบริเวณเมรุ เสียงนั้นหนักอึ้งและดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ลุงพรเปิดไฟฉายและค่อยๆเดินไปที่หน้าต่างกุฏิ เมื่อเขาส่องไฟฉายไปที่เมรุ ภาพที่ปรากฏในแสงไฟทำให้เขาต้องเบิกตากว้าง เงาร่างทะมึนขนาดใหญ่กำลังยืนอยู่หน้าเตาเผาศพ เงาร่างนั้นผิดรูป มองไม่เห็นรายละเอียดชัดเจน แต่ลุงพรสัมผัสได้ถึง ความอาฆาตแค้นที่แผ่ออกมาจากเงานั้นอย่างรุนแรง เงาร่างนั้นไม่ได้ยืนนิ่ง แต่มันกำลังทุบตีและขูดขีดบริเวณเตาเผาศพอย่างบ้าคลั่ง พร้อมกับเสียงคำรามต่ำๆที่ดังออกมาจากร่างนั้น และจากเงาร่างนั้นมีควันสีดำสนิทลอยขึ้นมา ควันนั้นมีกลิ่นเหม็นไหม้และกลิ่นคาวเลือดที่รุนแรงจนแสบจมูก ลุงพรตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น เขาพยายามบอกตัวเองว่าคงเป็นแค่ภาพหลอนหรือความเหนื่อยล้า แต่เขาก็รู้ดีว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา นี่คือสิ่งที่ชาวบ้านเรียกว่าผีตายโหง หรือวิญญาณที่ไปไม่ถึงไหน เพราะกรรมที่ทำไว้ ด้วยความกล้าหาญและความเข้าใจในวัฏจักร ลุงพรตัดสินใจที่จะทำพิธีอุทิศส่วนกุศลและปลดปล่อยวิญญาณของนายเขียว เขาเชื่อว่าวิญญาณนายเขียวคงยังวนเวียนอยู่ด้วยแรงอาฆาตและกรรมที่ตนเองได้ก่อไว้ ลุงพรจัดเตรียมเครื่องเซ่นไหว้และทำพิธีสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้แก่นายเขียวตลอดทั้งคืน ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังขึ้นจากเมรุเผาศพ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดทรมานและโกรธแค้น ราวกับมีบางสิ่งกำลังถูกบีบคั้นอย่างรุนแรง และเงาร่างทะมึนก็พุ่งเข้ามาในศาลาวัดอย่างรวดเร็ว กลิ่นเหม็นเน่าและควันสีดำสนิทคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ เงาร่างนั้นพุ่งเข้าหาลุงพรอย่างบ้าคลั่ง มันโอบรัดร่างกายของลุงพรไว้ ราวกับใยแมงมุม ความหนาวเย็นแล่นไปทั่วร่างของลุงพรจนเขาแทบจะหมดสติ แต่ลุงพรไม่ยอมแพ้ เขายังคงสวดมนต์ต่อไป ด้วยจิตใจที่มั่นคง เสียงสวดมนต์ของลุงพรดังก้องไปทั่วศาลาวัด และดูเหมือนจะทำให้เงาร่างนั้นอ่อนแรงลงไปเรื่อยๆ สิ่งสุดท้ายที่ลุงพรเห็น คือดวงตาสีแดงสองดวงที่ปรากฏขึ้น จากเงามืดนั้นจ้องมองมาที่เขาอย่างไม่ลดละ พร้อมกับเสียงคำรามต่ำๆที่ดังก้องอยู่ในโสตประสาทของเขา ว่า กรรม ตามติดไม่มีวัน หลุดก่อนที่เงาร่างนั้นจะสลายหายไปในพริบตา เหลือไว้เพียงควันสีดำจางๆที่ลอยไปในอากาศ และความเงียบสงัดที่กลับเข้าปกคลุมวัดอีกครั้ง หลังจากคืนนั้น เสียงครวญครางและเสียงลากจากเมรุก็เงียบหายไป ไม่มีใครได้ยินมันอีกเลย ชาวบ้านต่างโล่งใจ และเชื่อว่าลุงพรได้ช่วยปลดปล่อยวิญญาณของนายเขียวแล้ว แต่ถึงกระนั้นในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด บางครั้งก็มีคนได้ยิน เสียงถอนหายใจดังมาจากบริเวณเมรุเผาศพ และหากใครได้มองไป ที่บริเวณวัดในยามดึกดื่น พวกเขาอาจจะเห็นเงามืดจางๆกำลังวนเวียนอยู่รอบๆเตาเผา ราวกับว่ากรรม ที่นายเขียวได้ก่อไว้ยังคงตามติด และเป็นสัปเหร่อเที่ยงคืน ที่คอยเฝ้ารอจนกว่ากรรมนั้นจะหมดสิ้น ทุกเรื่องราวที่เล่ามา มีส่วนที่เป็นจริงอยู่เสมอ และบางทีเรื่องราวเหล่านี้ก็ไม่ได้จบลงแค่ในคลิปวิดีโอ ถ้าคุณอยากรู้ว่ายังมีเรื่องลี้ลับอะไรที่ซ่อนอยู่ในเงามืดอีกบ้าง อย่าลืมติดตามเราในครั้งหน้า แล้วคุณจะรู้ว่าโลกนี้ยังมีอะไรที่คุณไม่เคยเห็นอีกเยอะ